เกย์ก็เป็นคนทั่วไป ความคิดของคนเราขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ชีวิต ความรู้สึก และการเติบโต มากกว่ารสนิยมทางเพศ ความเข้าใจเรื่องตัวตนและการยอมรับตัวเอง เกย์หลายคนต้องผ่านกระบวนการสำรวจตัวเอง เจอคำถาม เจอแรงกดดัน จนเข้าใจว่าเราเป็นใคร ทำให้พวกเขาอาจมีความเห็นอกเห็นใจ และเข้าใจคนอื่นลึกซึ้งขึ้น เพราะเคยต้องดิ้นรนเพื่อยอมรับตัวเอง ต้องเผชิญกับคำถามภายในตั้งแต่เด็ก หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนคนอื่น ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าเกย์ ต้องถามตัวเองว่า ทำไมเราชอบเพศเดียวกัน แบบนี้ผิดไหม จะบอกใครได้บ้าง การเติบโตท่ามกลางสังคมที่ยังมีอคติ สังคมไทยถึงจะเปิดกว้างขึ้น แต่ก็ยังมีคำดูถูก การล้อเลียน หรือกดดันให้เป็นผู้ชายให้ได้ ทำให้เกย์หลายคนต้องซ่อนตัวตน ฝึกการแสดงออกให้เข้ากับสิ่งที่คนรอบข้างคาดหวัง นำไปสู่ความเครียด วิตกกังวล หรือการแยกตัวออกจากสังคมช่วงหนึ่ง การเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เมื่อถึงจุดหนึ่ง หลายคนเริ่มถามว่าทำไมต้องฝืน แล้วก็เริ่มกระบวนการยอมรับตัวเอง เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก จากซ่อนกลายเป็นภูมิใจในตัวตนของตัวเอง เข้าใจความแตกต่างของคนอื่นได้ดีขึ้น เพราะเคยผ่านความรู้สึกไม่เป็นที่ยอมรับมาแล้ว เลยมักมีความเข้าใจผู้อื่นสูง เห็นใจคนที่ถูกกดดัน เช่น คนพิการ ผู้หญิง คนข้ามเพศ หรือคนชายขอบอื่นๆ บางคนจึงทำงานเพื่อสิทธิมนุษยชน หรือช่วยเหลือกลุ่มชน LGBTQ กลายเป็นจุดแข็งในการใช้ชีวิต ความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ทำให้เกย์หลายคนมีบุคลิกเฉพาะตัว เป็นคนมั่นใจ กล้าคิด กล้าแสดงออก รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และไม่กลัวที่จะเป็นตัวเอง มุมมองต่อความรัก เกย์มักไม่ได้รับโอกาสแบบคู่รักชายหญิงทั่วไป เช่น แต่งงานได้โดยไม่มีคำถาม ทำให้พวกเขามองความรักเป็นเรื่องของความเข้าใจ และการฝ่าฟัน มากกว่าแค่โรแมนติก ความรักที่ต้องเริ่มจากการซ่อน หลายคนเริ่มรักครั้งแรกแบบลับๆ เพราะกลัวสังคม ครอบครัว หรือแม้แต่ตัวคนที่รักจะไม่ยอมรับ บางคนรักแบบไม่กล้าแสดงออก ต้องเก็บไว้เงียบๆ ทั้งที่ความรู้สึกนั้นจริงมาก ความรักที่ไม่ได้รับสิทธิเท่าเทียม ความรักของเกย์หลายคนยังไม่สามารถแต่งงานอย่างถูกกฎหมาย แม้บางประเทศเริ่มเปิดแล้ว รวมถึงไทยกำลังจะมีกฎหมายสมรสเท่าเทียม พอความรักไม่มีสถานะในสายตากฎหมายหรือครอบครัวทำให้หลายคนรู้สึกว่ารักของตัวเองด้อยค่ากว่าคู่ชายหญิงทั่วไป เรียนรู้ว่ารักไม่ใช่แค่ภาพฝัน ความรักของเกย์มักต้องเจออุปสรรคมากกว่า เช่น การถูกล้อ ความไม่ยอมรับ หรือการต้องแยกทางเพราะแรงกดดันจากครอบครัว ทำให้เกย์จำนวนมากมีมุมมองว่ารักแท้คือการยอมรับกัน เข้าใจ และยืนข้างกัน ท่ามกลางแรงต่อต้าน การเลือกคู่รักด้วยหัวใจมากกว่ารูปแบบ เกย์หลายคนไม่ได้ยึดติดกับบทบาทต้องเป็นผู้นำหรือผู้ตามแบบคู่ชายหญิง จึงมีความยืดหยุ่นในการรัก บางคู่ทั้งสองฝ่ายดูแลกัน บางคนไม่ได้ยึดติดว่าต้องแมนหรือต้องหวาน ความรักจึงเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มีให้กัน มากกว่ากรอบเพศหรือบทบาท ความรักที่ผลักดันให้เป็นตัวเอง สำหรับเกย์บางคน ความรักที่แท้จริง คือสิ่งที่ทำให้กล้าเปิดเผยตัวตน คู่รักจึงกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการเป็นตัวเอง ไม่ต้องเสแสร้งหรือปิดบังอะไร การรู้จักอยู่กับความแตกต่าง โตมาในโลกที่ไม่ใช่ทุกคนจะยอมรับความเป็นตัวตนของเขา ทำให้หลายคนมีทักษะในการอ่านคน มีไหวพริบ และรู้จักเลือกที่ปลอดภัยสำหรับการแสดงตัวตน โตมาโดยไม่รู้สึกว่าไม่เหมือนคนอื่น ตั้งแต่เด็กเกย์หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่เข้ากับภาพที่สังคมกำหนด เช่น ผู้ชายต้องชอบผู้หญิง ต้องดุดัน แข็งแรง เมื่อรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นแบบนั้น จึงเริ่มสังเกตคนรอบตัวมากขึ้น เพื่อหาวิธีเอาตัวรอดในสังคม ฝึกทักษะ อ่านบรรยากาศ และวางตัว เพราะไม่รู้ว่าใครปลอดภัย ใครจะรับได้หรือรังเกียจ ทำให้เกย์หลายคนมีไหวพริบสูง รู้จักปรับตัว และเลือกพูดกับคนแต่ละกลุ่มได้อย่างแนบเนียน ทักษะนี้บางครั้งกลายเป็นพรสวรรค์ในการเข้าสังคม พูดจา หรือแม้แต่ในการทำงาน อยู่กับความเจ็บปวด โดยไม่ให้มันทำลายใจ หลายคนเคยโดนบูลลี่ โดนล้อ โดนคนที่รักดูถูก หรือไม่ยอมรับ ทำให้พวกเขารู้จักเก็บแผลไว้ข้างใน และฝึกความเข้มแข็งทางใจ บางคนแปลงพลังความเจ็บเป็นแรงผลักดัน เช่น การทำงานเก่ง การเป็นที่ยอมรับในสายงานอาชีพ หรือการช่วยเหลือ LGBTQ คนอื่นๆ มีความเข้าใจและยืดหยุ่นสูง เพราะเคยอยู่ในจุดที่ต่างมาก่อน จึงไม่ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก ศาสนา เพศ หรือความคิด เกย์หลายคนจึงมีความสามารถในการฟัง เข้าใจ และประนีประนอมได้ดี การมีตัวตนแบบหลากหลาย เกย์ไม่ใช่แค่แบบเดียว มีทั้งสายแมน สายหวาน สายลุย สายติสต์ การเติบโตมาในความแตกต่างนี้ทำให้เกย์ส่วนใหญ่ยอมรับว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน และกล้าเป็นในแบบของตัวเองมากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์และศิลปะ ด้วยประสบการณ์เฉพาะตัว หลายคนเติบโตมากับความรู้สึกว่าตัวเองต่าง นำไปสู่การหาช่องทางแสดงออก เช่น ดนตรี แฟชั่น ละคร ศิลปะ ซึ่งเกย์จำนวนไม่น้อยมีบทบาทในวงการเหล่านี้ การแสดงตัวตนผ่านงานสร้างสรรค์ เมื่อโลกความจริงไม่เปิดพื้นที่ให้แสดงออกอย่างเต็มที่ หลายคนจึงหันไปหาศิลปะ ดนตรี การเต้น การแต่งตัว การออกแบบ หรือแม้แต่การเขียน ศิลปะจึงเป็นเหมือนภาษาอีกแบบที่ใช้สื่อสารสิ่งที่ใจรู้สึก แต่พูดออกมาตรงๆไม่ได้ ความสามารถในการมองลึกและตีความ ด้วยการใช้ชีวิตที่ต้องคิดมากกว่าคนปกติ เช่น ใครจะยอมรับเราไหม เราปลอดภัยหรือเปล่า ทำให้เกย์หลายคนมีมุมมองที่ละเอียด ลึกซึ้ง และแหลมคม ส่งผลให้มีความสามารถในการออกแบบงานศิลป์ การแต่งเพลง การเขียนบท หรือแม้แต่การวิเคราะห์ความรู้สึกคนอื่นได้ดี แฟชั่นและรสนิยม เกย์จำนวนไม่น้อย มีสไตล์ที่โดดเด่น รู้จักจับคู่สี เสื้อผ้า ลุค และอารมณ์ของสิ่งต่างๆ ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ความสามารถนี้ทำให้หลายคนเป็นผู้นำในวงการแฟชั่น เมคอัพ ดีไซเนอร์ และครีเอทีฟ ความกล้าทดลอง และสร้างของใหม่ คนที่เคยอยู่นอกกรอบมาก่อน มักไม่กลัวที่จะออกนอกกรอบอีก ทำให้เกย์บางคนกล้าคิด กล้าแสดงออกที่อยู่เหนือคนปกติทั่วไป
คนเป็นเกย์ไม่ใช่คนร้าย และพวกเขาก็มีความรู้สึกนึกคิด มีหัวจิตหัวใจเหมือนคนปกติทั่วไป และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างปกติสุขได้ครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับตี๋พอดแคสต์ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ